สวัสดีครับวัยรุ่นพบกับน้าหนวดอีกแล้วนะครับวันนี้พามาออกภาคสนามกันอีกแล้วแน่นอนนะครับวันนี้มีคลิปทดสอบรอกหนึ่งตัวครับนี่น้าหนวดได้รีวิวไปแล้วเจ้า WEEBASS VORTEX นั่นเองนะครับตัวนี้รีวิวแกะกล่องนะครับพร้อมกับรีวิวนะครับ internal component หรือว่าองค์ประกอบภายในไปเรียบร้อยแล้ววันนี้ไปทดสอบภาคสนามกันครับไปลุยกันครับซึ่งการทดสอบในวันนี้เนี่ยนะครับน้าหนวดเลือกใช้อุปกรณ์นะครับเป็นชุด UL ทั้งหมดเลยนะครับก็จริงๆแล้วถามว่า Vortex ตัวนี้ใช้กับคันปกตินะครับสายปกติที่เราใช้กันอยู่เนี่ยได้ไหมได้แน่นอนไม่น่ามีปัญหานะครับแต่ว่าเกิดคำถามจากหลายๆคนนะครับน้าหนวดครับมันตีเหยื่อเบาได้ไหมมันตีเหยื่อเบาดีไหมนั่นคือเหตุผลที่น้าหนวดต้องเลือกใช้คัน UL และชุด UL สำหรับวันนี้เลยครับอ่ะวันนี้นะครับอุปกรณ์นะครับเราเลือกใช้คันเบ็ด UL นะครับจากค่าย WEEBASS เช่นกันนะครับตัวนี้เป็น WEEBASS Ant นะครับก็เป็นขนาด 5 ฟุตกว่าๆนะครับตัวนี้มันจะมีอยู่ 2 รุ่นนะ 5 ฟุตกับ 4 ฟุตนะครับแล้วก็สายนะครับเลือกใช้สาย PE 0.8 นะครับจาก c c นะครับ Strong Blue นั่นเองนะครับสายหน้าเป็นสายหน้า 20 ปอนด์นะครับไปเดี๋ยวเราไปทดสอบกันเลยครับในเรื่องสัมผัสนะครับของการจับถือเนี่ยรสสัมผัสเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่านะครับมันเป็นรอกขนาดเล็กนะครับที่จับคู่กับคันเบ็ด UL ได้เป็นอย่างดีนะครับอันนี้เอาที่เรามาทดสอบกันนะการจับถือนะครับจับถือได้ง่ายนะครับรอกตัวขนาดเล็กนะครับซึ่งถึงแม้มันจะเป็นรอกทรงกลมที่บางคนอาจจะไม่ค่อยถนัดก็เถอะนะครับมันอาจจะมีความสูงนิดหน่อยนะครับสำหรับตัว body เมื่อเทียบกับรอกหยดน้ำหรือว่ารอก low profile ต่างๆนั่นเองนะครับสำหรับเจ้า WEEBASS VORTEX นี่ก็อาจจะต้องปรับตัวในการจับถือนิดนึงแต่น้าหนวดคิดว่าไม่ยากแน่นอนในการปรับตัวนะครับการจับถือถือว่าทำได้ดีนะครับแล้วก็ในเรื่องของความสวยงามเมื่อออกภาคสนามแล้วเนี่ยก็ถือว่าดุดันดีเหมือนกันนะสีดำนะประกอบกับคันเบ็ดในลักษณะแบบนี้นะครับนั่นก็เป็นรสสัมผัสในการจับถือของเจ้า WEEBASS VORTEX ครับสำหรับเหยื่อที่เราจะนำมาทดสอบกันในวันนี้นะครับน้าหนวดก็จะใช้แค่ 3 ชนิดพอนะครับก็จะมีกบยางแล้วก็ปลายางนะครับชนิดแรกที่เป็นกบยางเนี่ยเลือกใช้นะครับ All New Gen 1 FGS Plus นะครับจากค่าย Fishing Easy ตัวนี้เป็นตัวแทนเหยื่อที่มีน้ำหนักมากที่สุดในวันนี้นะครับก็คือ 6.5 กรัมโดยประมาณนะครับต่อไปเป็นกบยางจิ๋วนะครับจากค่าย Infinity Lure นะครับตัวนี้นะเป็นกบยางอะไรนะลูกกบลูกเขียดนะครับตัวเนี้ยน้ำหนักแค่ 4 กรัมเท่านั้นเองนะครับส่วนปลายางตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะตีแบบปลายางแล้วก็เบ็ดตัวเดียวนะครับจะลองทดสอบดูว่ามันใช้แล้วมีประสิทธิภาพอย่างไรบ้างกับคันเบ็ด UL นะครับแล้วก็รอก WEEBASS VORTEX นั่นเองตัวนี้มีน้ำหนักอยู่ที่ 2.5 กรัมนั่นเองนะครับอ่ะวันนี้เราทดสอบกันแค่ 3 ชิ้นนี้ก็พอละนะครับวัยรุ่นเรามาเริ่มกันที่เหยื่อตัวแรกเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ All New Gen 1 นะครับจาก Fishing Easy นะครับ FGS Plus ด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวแทนของเหยื่อที่มีน้ำหนักมากที่สุดในวันนี้นะที่เราจะทดสอบกันนะครับ คือน้ำหนัก 6.5 กรัมนะครับแต่ถามว่ามันเกินเวทคันไหมมันก็หน่วงเลยล่ะนะดูสิเห็นไหมคือน้ำหนักเหยื่อมันค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ถามว่าตีได้ไหมไป เดี๋ยวไปดูกันน้าหนวดได้ทดลองมาแล้วนะครับ ในคลิปนี้จะตีให้ชมเลยนะครับ ตัวนี้นะครับหน่วงอยู่ที่ประมาณเบอร์ 4 เท่านั้นเองนะครับ ไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ไหลๆปลิวๆเห็นไหมครับ ในลักษณะของหน่วงที่น้าหนวดตั้งไว้เนี่ยนะครับ ก็จะออกในแนวของการตีสบายๆเลยนะครับ ประกบคู่กับคันเบ็ด UL และชุด UL ต่างๆ ที่เราเลือกใช้งานนะครับสำหรับใครที่มีคำถามอยู่นะว่าน้าหนวดครับสำหรับชุด UL ใช้ได้ไหมตีเหยื่อเบาได้ไหมวันนี้จบในคลิปนี้แน่นอนนะครับ ก็วันนี้ที่เราจะทดสอบกันนะครับ ก็เหยื่อ 3 ตัวอย่างที่บอกนะครับ ตัวแรกกำลังทดสอบอยู่นี่เลยนะครับ กบยางนะครับ ไซส์ขนาดประมาณ 6.5 กรัมนั่นเองนะครับ overhead ไปนะครับ ลักษณะการตีของน้าหนวดนะครับ ก็ยังต้องใช้นิ้วลาบริเวณ spool นะครับ จังหวะที่เหยื่อตกพื้นนั่นเองนะครับ อันนั้นก็เป็นพื้นฐานอยู่แล้วเนาะในการใช้รอกหยดน้ำหรือว่ารอก bait นั่นเองนะครับ นี่นะครับ side cast ไปส่งเหยื่อกันไปตรงๆนะครับ แบบนี้เลยนะการตีมือเดียวแบบนี้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเกิดขึ้นในลักษณะของการใช้คัน UL อยู่แล้วนะครับ มันคันมันสั้นนะครับ มันก็อาจจะถูกบังคับในเรื่องของการใช้งานในลักษณะแบบนี้อยู่แล้วนะครับ ส่งเหยื่อไปได้อย่างดีนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ถ้าใครเนี่ยได้ทดลองตามที่น้าหนวดเนี่ยอธิบายแล้วก็ทำให้ดูแล้วเนี่ยนะครับ อาจจะปรับหน่วงลงไปอีกสักหนึ่งเบอร์นะครับ หรืออะไรแบบนั้นก็ได้นะครับ เพราะว่าก็เพื่อความมั่นใจนะครับ เพื่อความมั่นใจที่จะไม่ให้เกิดอุบัติเหตุนะครับของการฟู่หรืออะไรนั่นเองนะครับนี่นะถือว่าดีนะครับ การหมุนนี่นะครับ ลื่นนะลื่นนุ่มลื่นเป็นอย่างดีเลยนะครับนี่อันนี้overhead มือเดียวไปนะครับ ในลักษณะแบบนี้เลย ลืมบอกไปนะ วันนี้เราอยู่กันที่บึงสำรวยนะครับสำรวยหัวคึงนะครับ <laughs> นะบึงอะไรก็ไม่รู้นะครับ แวะได้ก็แวะไว้ก่อนนะครับทำคลิปไปก่อนนะเอา side cast ไปอีกทีหนึ่งนะครับ บึงนี้อาจจะไม่มีปลานะ แต่ตัวเงินตัวทองเยอะมากเลยนะครับน้าหนวดเคยเห็นมันขึ้นมาอาบแดดบริเวณด้านข้างนี้แหละนะครับแล้วก็มีปลาพวกปลาหมออะไรพวกนี้แหละนะครับอ่ะเราอยู่กันในโหมดของการทดสอบนะครับ กบยางนั่นเองนะครับ กับเจ้า WEEBASS VORTEX นะครับนี่นะเราเอากบยางขนาดไซส์ใหญ่ที่สุดสำหรับการทดสอบในครั้งนี้มาโชว์กันก่อนนะครับ ก็คือขนาด 6.5 กรัมนั่นเองนี่ side cast ไปปลิวๆไปเลยนะครับเพื่อตอบโจทย์เลยนะครับว่าน้าหนวดครับมันใช้กับชุดเบาได้ไหมชุดเหยื่อเบาได้ไหมคัน UL ได้ไหมนะครับ ตอบได้เลยนะครับ ข้อเสียของมันมีอย่างเดียวนะครับ การปรับตัวกับรอกประเภทนี้นะครับ ก็คือรอกทรงกลมนะแล้วก็น้ำหนักที่ ค่อนข้างจะออกไปแนวกลางๆด้วยนะครับน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ216 กรัมนะครับสำหรับน้าหนวดเองก็มีรอกที่เบากว่านี้แหละแต่ถามว่า ใช้เวลาปรับตัวนานไหมก็ไม่เท่าไหร่หรอกนะครับเดี๋ยวเราก็คุ้นชินกับมันเองนะว่าอย่างนั้นนะครับนี่อยู่ในโหมดของการทดสอบกบยางนะครับกบยางจาก Fishing Easy นะครับตัวนี้เป็น All New Gen 1 FGS Plus น้ำหนัก 6.5 กรัมนี่ใส่แคทไปงามๆอีกสักหนึ่งทีนะครับ ถือว่าโอเคนะตัวนี้นะถ้าเอามาแต่งนี่สวยเลยนะน่าเอามาแต่งให้ FC ได้ชมกันเหมือนกันอ่ะนี่ก็เป็นการทดสอบนะครับในโหมดของกบยางนะครับถือว่าทำได้ดีเลยครับมาต่อกันที่การทดสอบกับเหยื่อตัวที่2ของเรานะครับยังอยู่ในโหมดของกบยางนะครับแต่ตัวนี้นะครับกบยางจากค่าย Infinity Lure นะครับตัวนี้น้ำหนักเพียง4กรัมเท่านั้นเองนะครับไปเดี๋ยวเราไปทดสอบกันนะครับตอนนี้น้าหนวดยังใช้หน่วงเบอร์เดิมนะเบอร์เดิมที่เราใช้กับเจ้า All New Gen 1 จาก Fishing Easy นั่นแหละนะครับไปดูกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง ยังตีได้นะครับยังตีได้แล้วก็พลิ้วๆได้เหมือนเดิมด้วยนะครับตัวนี้น้ำหนัก4กรัมแล้วนะน้ำหนักเนี่ยลงมากว่าการใช้เหยื่อปกติที่นักตกปลาเราใช้กันนะครับปกติก็จะอยู่ประมาณเลท5กรัมนะครับสำหรับงานปลาช่อนหรืออะไรงี้นะเลท5กรัมจนไปถึง 7-8 กรัมอะไรประมาณนั้นนะครับตัวนี้ลงมาถึง4กรัมละนะครับ ก็ลักษณะการตีนะครับอาจจะต้องจับความรู้สึกของน้ำหนักเหยื่อสักนิดนึงเพื่อให้มัน balance กับโมเมนตัมของตัวคัน action ของคันด้วยนะครับเพื่อให้เกิด การส่งเหยื่อนะครับที่ สมดุลกันนั่นเองนะครับก็ถือว่าเจ้า Vortex นี้ก็ยังทำผลงานได้ดีนะเพราะว่าในการส่งเหยื่อของมันเนี่ยด้วยหน่วงเนี่ยน้าหนวดเคยลองปรับไปที่หน่วงเบอร์10แล้วนะโอ้โหหน่วงโคตรหนักนะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าถามว่าหน่วงโคตรหนักอย่างเงี้ยเราสันนิษฐานได้เลยว่ามันสามารถใช้กับเหยื่อหลากหลายน้ำหนักจนไปถึงน้ำหนักมากๆได้เลยนะครับอันนี้เมื่อสักครู่นี้น้าหนวดอาจจะใช้แรงหรือว่าการกระชากในการตีมากเกินไปหน่อยนะครับอาจจะเกินโมเมนตัมของ action คันรวมถึงน้ำหนักเหยื่อไปนิดนึงนะครับมันก็อาจจะเกิดฟู่ขึ้นได้นั่นเองนะครับใครที่ตีแล้วกลัวฟู่ลักษณะแบบนี้นะก็ปรับเพิ่มขึ้นไปได้ไม่มีปัญหานะครับแต่ถ้าใครเนี่ยอยากตีชิลๆสบายๆนะครับส่งเหยื่อแบบมือเดียวเพลินๆเนี่ยนะครับบางทีเนี่ยอาจจะปรับหน่วงน้อยๆจนไปถึงปิดระบบหน่วงเลยก็ได้นะครับแล้วก็ใช้นิ้วลาเอาเนี่ยนะครับนี่อันนี้น้าหนวดก็ใช้นิ้วลาเอาระดับหนึ่งนะครับก็คือเพื่อความปลอดภัยนั่นเองแล้วก็ดูจากประสิทธิภาพของตัวรอกเนี่ยที่ทำงานเนี่ยแล้วก็น้ำหนักเหยื่อรวมถึงตัวเหยื่อที่วิ่งออกไปเนี่ยก็ถือว่าโอเคตรงตามที่เราต้องการแล้วนะครับเราก็ใช้นิ้วเนี่ยลาไว้สักนิดหนึ่งนั่นเองนะครับ ต้องบอกเลยนะว่าไอ้เจ้า WEEBASS VORTEX เนี่ยไม่ใช่ธรรมดาว่ะนะครับสำหรับใครที่ดู overhead เบาๆกันสักทีหนึ่งนะครับ overhead นี่สำหรับงาน UL อาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะน้าหนวดพูดเลยนะสำหรับงาน UL เนี่ยในเรื่องของเหยื่อเบาเนี่ยนะครับการ overhead เนี่ยอาจจะไม่ค่อย balance สักเท่าไหร่สำหรับการ ใช้งาน UL นะครับมันจะเหมาะกับงาน sight cast กับงานการดีดเหยื่อต่างๆนะครับมากกว่านั่นเองนะครับ ใครที่ได้ชมผ่ารอกแล้วนะครับคงเห็นละเนื้อในของไอ้เจ้า WEEBASS VORTEX เนี่ยนะครับต้องบอกเลยว่าแข็งโป๊กนะไม่ใช่ธรรมดานะ แล้วก็ตัวนี้นะถ้าน้าหนวดมีโอกาสได้ครอบครองนะน้าหนวดก็จะทำสีนะครับฝาครอบซ้ายขวานะครับแล้วก็ใส่ลูกปืนแต่งนะลูกปืนกึ่งเซรามิกสักคู่หนึ่งนะครับที่แกน spool แล้วก็ที่ฝาปรับหน่วงแม่เหล็กนะครับโอ้โหถือว่า work เลยนะครับข้อเสียของมันตอนนี้ที่น้าหนวดเห็นนะก็จะมีเรื่องของการ maintenance ในเรื่องของการถอด spool ออกเนี่ยมันอาจจะค่อนข้างจะยุ่งยากสักนิดนึงนะครับรวมไปถึงน้ำหนักตัวของมันนะครับที่บางทีเนี่ยการออกไปทั้งวันเนี่ยเราอาจจะไม่คุ้นชินกับมันก็ได้สำหรับใครที่เล่นงาน UL อยู่แล้วนะครับแล้วมีชุดนะครับ ชุดในใจอยู่แล้วเบาๆแบบนี้นะครับเดินทั้งวันอะไรทั้งวันได้นะครับสำหรับตัวนี้อาจจะต้องปรับตัวสักนิดนึงนะครับแต่ว่ารับรองนะครับน้าหนวดรับรองว่าน่าจะถูกใจกับมันแน่นอนเพราะว่าแค่ลองเอามาใช้ทดสอบแบบนี้น้าหนวดยังถูกใจเลยนะว่าเฮ้ยมันทำได้ดีขนาดนี้เลยเหรอ นะก็มีบ้างนะครับในเรื่องของจังหวะการฟู่นะครับเพราะว่าอย่างที่บอกนะครับในเรื่องของโมเมนตัมการตีของแต่ละคนนะครับประสบการณ์อะไรต่างๆมันก็แตกต่างกันออกไปนะครับน้าหนวดเองก็นะก็พยายามจูนแล้วก็ ทำข้อมูลนะครับในเรื่องของการใช้งานในรูปแบบของน้าหนวดเนี่ยถ่ายทอดให้ทุกคนได้ดูเท่านั้นเองนะครับนี่ size cast สบายๆนี่ส่งเหยื่อดีนะส่งเหยื่อดีเลยนะครับแล้วก็เหยื่อน้ำหนักตอนนี้ที่เราทดสอบกันอยู่เนี่ยอยู่แค่4กรัมเท่านั้นเองนะกบยางขนาด4กรัมนะเบามากเลยนะไม่ใช่ธรรมดานะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นกบยางนะครับอย่าไปคิดว่ามันมีน้ำ หนักเยอะนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ย ความยาวของตัวกบเนี่ยอยู่แค่ 2.6 เซนติเมตรเองนะครับน้ำหนักอยู่ที่4กรัมนะครับก็ถือว่าเป็นเหยื่ออยู่ใน rate เริ่มเป็น rate เริ่มเหยื่อเบาแล้วล่ะนะครับ ก็อย่างที่หลายๆคนชอบบอกนะครับตีเหยื่อเบาได้ไหมเหยื่อเบาได้ไหมน้าหนวดไม่ทราบจริงๆนะว่า rate เหยื่อเบาของแต่ละคนอ่ะมันอยู่ระดับที่เท่าไหร่นะครับสำหรับน้าหนวดก็อยู่ประมาณนี้แหละที่ใช้เนี่ยเราคิดว่าเบาของเราเนี่ยมันเบาเท่าไหร่นะครับที่น้าหนวดใช้กับคัน UL ต่างๆที่น้าหนวดใช้ก็อยู่4กรัม2กรัม 2.5 กรัมประมาณนี้ใช้อยู่แค่นี้เองนะครับนั่นก็ถือว่าโอ้โหโอเคแล้วนะสุดๆของมันแล้วนะความเบาของเหยื่อนะครับก็ถือว่าระดับหนึ่งแล้วนะสำหรับการตกปลาช่อนอะไรต่างๆนานานะครับนี่นะอ้าวนี่ก็เป็นนะครับโหมดของการทดสอบนะครับกบยางนะครับไซส์จิ๋วนะครับขนาด4กรัมนะครับนี่นะครับกับเจ้า WEEBASS VORTEX ครับผมโอเคมาครับวัยรุ่นเรามาที่เหยื่อตัวสุดท้ายของเรานะครับเป็นปลายางกับเบ็ด1ตัวนะครับตัวนี้เป็นปลายางจากค่ายกัดยับนะครับตัวนี้น่าจะไซส์ 2.6 นิ้วนั่นแหละนะครับน้ำหนักรวมของมันนะครับตัวปลายางรวมกับเบ็ดเนี่ยอยู่ที่ 2.5 กรัมเท่านั้นเองนะครับไปดูซิว่าเราจะสามารถตีมันได้ไหมนะครับด้วยหน่วงเบอร์เดิมนะครับหน่วงเบอร์เดิมก่อนเลยนะครับสตาร์ทที่หน่วงเบอร์เดิมก่อนเพราะว่ามันอาจจะปลอดภัยนะครับด้วยน้ำหนักเหยื่อขนาดนี้นะครับอ่ะไปดูกันนะครับนี่นะครับมันไม่มีตะกั่วด้วยนะตัวนี้นะก็ลองดูกันนะครับนี่ตีได้นะตีได้ตีได้แต่ว่าสิ่งที่เสียไปแน่นอน มันก็จะเป็นในเรื่องของระยะนั่นเองเพราะว่าน้ำหนักเหยื่อมันน้อยลงนะครับแล้วก็แน่นอนน้าหนวดมั่นใจนะครับว่าหลายๆคนเนี่ยคงรู้วัตถุประสงค์ของการใช้เหยื่อเบาอยู่แล้วนะครับบางทีเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ต้องการระยะที่แบบว่าหรูหราซะทีเดียวนะครับมันอาจจะเป็นระยะเฉพาะของการใช้เหยื่อก็ได้นะครับที่เหลือก็คือ เป็นการสร้าง action ต่างๆนานานั่นเองนะครับตัวนี้เนี่ยเราใช้แค่ปลายยางนะครับกับเบ็ด1ตัวเท่านั้นเองนะครับน้ำหนักอย่างที่บอกไปนะครับ 2.5 กรัมหน่วงเบอร์เดิมนะครับตีได้นะครับตีได้ไม่มีปัญหาเลยนะครับใครที่ถามมาว่าเหยื่อเบาตีได้ไหม 2.5 กรัมเบาพอไหม <laughs> นะ ใครที่ใช้ต่ำกว่า 2.5 กรัม ก็ไปดูรุ่นอื่นแล้วกัน <laughs> นะครับ 2.5 กรัมสำหรับน้าหนวดนี่แม่งก็โอ้โหสุดทางแล้วนะสุดทางสำหรับการใช้งานแล้วนะครับที่เหลือเนี่ยก็ใครชอบงาน stream หรืออะไรที่เหยื่อ 1.5 กรัมหรืออะไรอย่างนี้ก็ลองนะลองขยับแล้วก็ลองไปฝึกฝนกันดูอีกทีแล้วกันนะครับสำหรับตัวน้าหนวดเองเนี่ยก็พยายามทำให้มันกลางๆเข้าไว้นะครับในเรื่องของคำถามที่เกิดขึ้นนะครับว่าเหยื่อเบาตีได้ไหมนะครับใช้กับคัน UL เป็นอย่างไรนะครับนี่วันนี้ทดสอบให้เห็นกันเลยนะครับจะเห็นว่าน้าหนวดไม่ค่อยได้ใช้ท่า overhead นะครับเพราะว่าท่าทางของ overhead เนี่ยบางทีเนี่ยเหยื่อเบาเนี่ยการลอยในอากาศเนี่ย มันจะมีห้วงเวลาสักระยะหนึ่งนะครับนั่นก็จะทำให้ระยะการเดินทางนะครับของตัวเหยื่อเนี่ยกับ spool ที่หมุนเนี่ยมันอาจจะไม่ balance กันนั่นก็เป็นสาเหตุที่ก่อให้เกิดเอฟเฟกต์ของการฟู่นั่นเองนะครับ ฉะนั้นนะครับการส่งเหยื่อเบานะครับถ้าในสภาพแวดล้อมที่มีลมต่างๆหรืออะไรเนี่ยก็พยายามหลีกเลี่ยงแล้วกันเนาะหลีกเลี่ยงในเรื่องของการตีสวนลมนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการทำระยะนี่อาจจะต้องเช็คกันอีกทีนึงนะครับว่าเหยื่อน้ำหนักเท่าไหร่นะครับเหมาะกับหมายไหนนะครับที่เราจะไป จัดการกับ วิธีที่เราได้มีนะครับไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ต่างๆแล้วก็ ในเรื่องของทักษะต่างๆที่เรามีนั่นเองนะครับนี่เราก็อยู่ในการทดสอบนะครับ WEEBASS VORTEX นะครับนี่เห็นไหมพอมันมีการต้านลมหน่อยนึงเนี่ยนะครับมันก็จะเกิดอาการฟู่บ้างเพราะว่าเหยื่อมันมีน้ำหนักค่อนข้างเบามากแล้วนะครับ 2.5 กรัมนี่ถือว่าสุดทางแล้วนะ นะครับก็ถือว่าทำได้ดีนะยังทำได้ดีแล้วก็ ประสิทธิภาพที่รีดออกมาจากเจ้า Vortex เนี่ยก็ทำได้ดีด้วยนะครับน้าหนวดพยายามยืนตามลมนะเราจะเห็นได้ว่าสภาพแวดล้อมของเราเนี่ยมันจะมีลมด้วยนะครับแล้วก็เรายืนตามลมอยู่ต้องบอกตรงๆว่ายืนตามลมอยู่นะครับการรีวิวพวกนี้นะครับไม่โม้ไม่โกหกนะครับเพราะว่าใช้งานจริงแล้วก็อุปกรณ์ที่เซตมาเนี่ยก็มองแล้วว่าทุกคนสามารถหาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นคัน UL สาย 0.8 นะครับสายหน้า 20 ปอนด์นะครับเหยื่อในลักษณะนี้นะครับเบ็ด1ตัวนะครับเหยื่อ1ตัวพวกนี้ก็ใช้กันประจำอยู่แล้วแค่ถอดตะกั่วออกก็สามารถตีผิวน้ำได้แล้วนะครับแล้วก็ผลที่ออกมาก็ลักษณะแบบนี้แหละนะครับนี่คือ WEEBASS นะครับ V ไม่ใช่เดี๋ยว WEEBASS VORTEX เวียดอะไรเมื่อกี้ตีไปกระแทกน้ำด้านหลังนะครับปล่อยสายหน้ายาวไปหน่อยนะตีไปกระแทกน้ำด้านหลังตกใจเลยนึกว่ามันไปสะกิดอะไรนะครับ WEEBASS VORTEX นะครับกับเหยื่อ 2.5 กรัมนะครับในการใช้กับองค์ประกอบต่างๆที่เป็นในลักษณะที่เรียกว่า UL นั่นเองนะครับถือว่าทำได้ดีเลยนะครับทำได้ดีเลยทั้งนี้ทั้งนั้นนะขึ้นอยู่กับทุกคนที่ต้องไปเรียนรู้นะครับแล้วก็ทำความเข้าใจนะครับกับตัวอุปกรณ์ที่มีด้วยนะครับรวมถึงน้าหนวดด้วยเห็นไหมกี่รอบแล้วเนี่ย <laughs> พี่ฟูเนี่ยนะครับมันมีบางจังหวะนะมันมีบางจังหวะต้องบอกเลยมันมีบางจังหวะ แต่ถามน้าหนวดว่าโดยรวมมันใช้ได้ไหมใช้ดีไหมดีน้าหนวดมองนะถ้ามันเอาไปประกบกับ อะไรนะตัวเหยื่อนะครับตัวเหยื่อขนาดสัก4 กรัม 3.5 กรัมอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็การต้านลมน้อยๆหน่อยเช่นกระดี่จิ๋วอะไรเงี้ยนะเฮ้ยสนุกนะหรือว่าเป็นพวกสปูนอะไรพวกนี้นะครับสนุกนะถือว่าโอเคเลยล่ะนะครับถ้าเป็นในลักษณะแบบนั้นนะครับ ทวนอีกครั้งนะครับวันนี้เราอยู่กันกับการทดสอบภาคสนามนะครับสำหรับเจ้า WEEBASS VORTEX นะครับกับเหยื่อทั้ง3ชนิดนะครับแล้วก็ตอนนี้เหยื่อชนิดสุดท้ายแล้วที่เราทดสอบกันก็คือปลายางกับเบ็ด1ตัวเท่านั้นเองนะครับ นะตัวนี้น้ำหนัก 2.5 กรัมอย่างที่บอกไปนะครับทำได้ดีนะครับในเรื่องของการส่งเหยื่อนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเดี๋ยวลองปิดหน่วงดูสิ ปิดหน่วงเลยนะอันนี้คือปิดหน่วงเลยนะดูซิตีได้ไหมนะครับแต่ว่าเราต้องลาสปูนนิดนึงได้เห็นไหมลาสปูนนิดนึงนะต้องเอานิ้วลาด้วยนะ จริงๆเราลอกทุกตัวเนี่ยตีปิดหน่วงได้นะครับแต่โมเมนตัมในการตีระยะในการตีนะครับก็ต้องมีเทคนิคนิดนึงนะครับแล้วก็ อย่าตีกระชากมากนะครับด้วยระยะทางเช่นถ้าคลองเนี่ยไม่เกิน10 เมตรเนี่ยนะครับ ปิดสปูนตีเนี่ยโอ้ยไม่ต้องเขาเรียกไม่ต้องเค้นเลยนะครับเนี่ยไม่ต้องเค้นเลยนะครับไหลๆไปสบายๆนะครับ ฉะนั้น น้าหนวดมองว่าขึ้นอยู่กับทักษะด้วยเนาะในเรื่องของความไกลความอะไรของระยะการตีเนี่ยก็ต้องไปฝึกฝนกันอีกทีนึงนะครับจัดองค์ประกอบของอุปกรณ์ให้เหมาะสมกันอีกทีตอนนี้เราอยู่ในโหมดของการปิดหน่วงเลยนะคือไม่เปิดหน่วงเลยนะครับ ไม่เปิดหน่วงเลยนะครับกับ เจ้า WEEBASS VORTEX นั่นเองนะครับกับเหยื่อ 2.5 กรัมนะครับนี่ก็เป็นผลการทดสอบนะครับกับเหยื่อ 2.5 กรัมปลายางกับเบ็ด1ตัวของเจ้า WEEBASS VORTEX ครับและนั่นก็เป็นผลการทดสอบนะครับวัยรุ่นสำหรับเจ้า WEEBASS VORTEX นะครับสำหรับการประกบคู่กับชุด UL ในวันนี้นะครับตอบคำถามกับใครหลายๆคนที่ถามมาในคอมเมนต์นะครับว่าน้าหนวดครับมันตีเหยื่อเบาได้ไหมมันใช้งานเป็นอย่างไรบ้างวันนี้ทดสอบให้แล้วนะครับไม่ต้องทดสอบกับงานปกติด้วยเอา UL ไปเลยนะครับวัดกันไปเลยว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับน้าหนวดก็แสดงให้เห็นแล้วนะครับว่าเหยื่อระดับ 6.5 กรัมตีสบายมากนะครับ ที่มากกว่านั้นเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับไปประกบกับคันดีๆก็ตีได้นะครับแล้วก็เหยื่อที่มีน้ำหนักลดลงมา4 กรัมจนไปถึง 2.5 กรัมนะครับเห็นไหมครับว่ามันตีได้นะครับขึ้นอยู่กับทักษะและการจูนการทำความเข้าใจกับมันนะครับและน้าหนวดคิดว่าทุกคนเนี่ยไม่ยากในการทำความเข้าใจกับเจ้า WEEBASS VORTEX แน่นอนนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยการทดสอบต้องบอกเลยว่าผ่านการทดสอบแน่นอนนะครับสำหรับเจ้า WEEBASS VORTEX นะครับใครเนี่ยที่ดูคลิปนะครับแกะกล่องแล้วนะครับคลิปรีวิว internal component อุปกรณ์ภายในแล้วเนี่ยก็จะเห็นเลยว่านะครับองค์ประกอบภายในเนี่ยดีมากนะครับแล้วก็คลิปนี้หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเพื่อการตัดสินใจซื้อรอกตกปลาอีกสักหนึ่งตัวนะครับสำหรับเจ้า WEEBASS VORTEX นั่นเองนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการติดตามรับชมจนจบคลิปนะครับขอบคุณเหยื่อดีๆนะครับจากค่าย Fishing Easy นะครับ Gen 1 FGS Plus นั่นเองนะครับแล้วก็กบยางนะครับจากค่าย Infinity Lure นะครับลูกกบลูกเขียดนั่นเองนะครับแล้วก็ปลายยางจากค่ายกัดยับด้วยครับนะและที่ลืมไม่ได้นะครับวันนี้ขอบคุณเสื้อสวยๆนะครับเสื้อตกปลานะครับเกรดพรีเมียมแล้วก็เสื้อตกปลาที่นักตกปลาสามารถเข้าถึงได้นะครับอย่าง Rocky Fishing Jersey นะครับโดยพี่จิ๊บ Rocky Fishing Jersey นั่นเองนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับการทดสอบภาคสนามนะครับรอติดตามนะครับว่าจะมีรอกตัวไหนหรืออุปกรณ์ตัวไหนมาทดสอบภาคสนามกันอีกนะครับวันนี้ไปก่อนแล้วกันบ๊ายบายเหนื่อย <laughs> บ๊ายบายปุนปุน